สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะอาจจะมีความสับสนเอ๊ะ Est-ce que ใช้ยังไง หรือว่า Qu'est-ce que ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูคำตอบในคลิปนี้กันเลยค่ะ มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ Est-ce que Est-ce que นะคะ ถ้าอ่านเต็มๆคือ Est-ce que นะคะ แต่ว่าคนฝรั่งเศสเขาไม่อ่านออกเสียงแบบนี้ในชีวิตจริงนะ เขาจะอ่านว่า Est-ce que Est-ce que นะคะ มันจะรวบคำนะคะ ความหมายนะคะก็คือจุดจุดจุดใช่หรือไม่ เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะตั้งคำถามปลายปิดนะคะ คือตอบได้แค่ว่า oui หรือว่า non นะคะ ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าในภาษาอังกฤษก็คือ yes no question นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุตินะคะประโยคบอกเล่าของเรานะคะก็คือ tu es français นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใส่ e เข้าไปด้านหลังก็เป็น tu es française นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งเป็นประโยคคำถามง่ายๆเลยนะคะอ้อบอกนิดนึงเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ขวัญทำคลิปตั้งคำถามนะคะแบบละเอียดเลยนะคะ มีอีกหลายๆคำเลยนะคะ ที่เราสามารถตั้งคำถามได้ สามารถดูได้ที่แท็กด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการตั้งคำถามเหมือนกันเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ est-ce que เข้าไปด้านหน้าของประโยคบอกเล่านั้นๆได้เลยนะคะ Est-ce que tu es français? Est-ce que tu es française? นะคะเธอคือคนฝรั่งเศสใช่ไหมนะคะ คือถามง่ายๆแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเขาก็ตอบได้แค่ใช่หรือไม่ใช่ Oui, je suis français. สมมุติกรณีที่เป็นผู้ชายนะ Oui, je suis français. Non, je ne suis pas français. Non, je ne suis pas français. ฉันไม่ใช่คนฝรั่งเศสนะคะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ สมมติประโยคบอกเล่าของเรานะคะ ก็คือเธอดื่มกาแฟ Tu bois du café. Tu bois du café นะคะ เธอดื่มกาแฟ ทีนี้ถ้าเราจะถามเพื่อนเราว่า เธอดื่มกาแฟหรือเปล่า เราก็ถามง่ายๆแบบนี้เลย Est-ce que tu bois du café? Est-ce que tu bois du café? นะ เธอดื่มกาแฟไหม เพื่อนก็ตอบง่ายๆเลย Oui, je bois du café. หรือจะตอบว่า Non, je ne bois pas de café. Je ne bois pas de café เห็นนะทุกคนงงใช่ไหมคะว่าทำไม du café เวลาเป็นประโยคปฏิเสธเป็น de café เพราะว่าเป็น l'article partitif นะคะ เวลาที่มันอยู่ในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ มันจะไม่ใช้ du นะคะ มันจะใช้ de นะคะเสมอเลยนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจนะคะ ใครที่ยังไม่เคยรู้วิธีการทำประโยคบอกเล่า ให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ไปดูได้ที่แถวด้านบนนะคะ ขวัญทำคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ เอาไปลองดูเนาะ ต่อมาเรามาดูตัวที่ 2 ของเรานะคะ Qu'est-ce que Qu'est-ce que นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเราจะให้แปลความหมายนะคะ แปลว่าจุดๆๆอะไรนะคะ จุดๆๆอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าอะไรเนี่ยมันเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ คือเป็นได้มากมายหลายสิ่งนะคะ มันไม่ได้บอกว่าต้องใช่หรือไม่ใช่นะคะคำว่า qu'est-ce que นะคะ ตัว q แล้วก็ตัว u นะคะ ตัวนี้มาจากคำว่า que เนาะ ทีนี้เวลาสระมันชนสระนะคะ ในภาษาฝรั่งเศสห้ามเนาะ ห้ามสระชนสระนะคะ มันก็เลยลดรูปลงมา แล้วก็เลยเป็น qu'est-ce que นะคะ แล้วเราก็ให้ตามด้วยสิ่งที่เราถามนะคะ สมมุติเราจะถามเพื่อนว่าเธอดื่มอะไรหรอนะคะ ให้เราถามว่า Qu'est-ce que tu bois? Qu'est-ce que tu bois? เธอดื่มอะไรหรอนะคะคำว่าดื่มอะไร นั่นหมายความว่ามันมีตัวเลือกได้ตั้งหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น Je bois du café ฉันดื่มกาแฟ Je bois du thé ฉันดื่มชา หรือจะบอกฉันดื่ม Je bois du vin หรือแล้วแต่นะ <laughs> จะดื่มอะไรก็เห็นไหมว่าตัวเลือกมันเยอะนะคะดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ Qu'est-ce que tu fais ce soir? Qu'est-ce que tu fais ce soir? นะคะ เย็นนี้เธอทำอะไรเหรอ เพราะฉะนั้นตัวเลือกก็มีเยอะมากเลยนะคะ Je vais aller au cinéma. Je vais aller au cinéma นะคะ ฉันจะไปดูหนัง Je vais aller au restaurant. Je vais aller au restaurant นะคะ ฉันจะไปร้านอาหารนะคะ หรือจะทำกิจกรรมอื่นๆก็แล้วแต่เรานะคะ เห็นไหมว่ามันเป็นคำถามปลายเปิดแบบนี้เลยนะคะเอาไปลองเลือกใช้กันดูแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ Au revoir.